นี่เพิ่นกำลังเลือกซื้ออยู่พี่น้องบอแม็กถ่ายผ่านกระจกอยู่เนาะตอนนี้ถ่ายผ่านกระจกอยู่ยูฮันเบียเบียลาวสวันพาซานั่นก็คือสะพอน,นเนาะแลนก,กำลังมีคนขับรถมารถกิงพี่น้องเกิงเกิงมุ่งอภัยเดี๋ยวสะบังเขาจอดรถลง เพิ่นมาส่งซองบัตรเซิรนขึ้นเฮือนขึ้นเฮือนใหม่เด้อพี่น้องเด้อวันที่หกเด้อขึ้นเฮือนใหม่ของสะพอนบ่าวแม็กเนาะถาสะพอนลงไปก่อนพี่น้องตอนนี้เมื่อนี้มาสวรรค์พี่น้อง นี่ขายดีเนาะพี่น้องคนมาแหวกเลยฮะฮอนพี่น้องฮ้อนเราไม่อบบเอาเปิดแอร์ก่อนมีรถเหือดแต่เหือดแต่แล้ว ข่าสะพอนก่อนบ๊อแม็กยุดในรถพี่น้องฮอนอเอาอยเลยเปิดแอร์แัดเนียวกระโต้เพื่อหลุดประเจาะและพัดบอลลงเอ่ ตอนนี้อยู่ทางเสินสวรรค์พี่น้นองทางนี้แหละเห็นมันทางนั่นเนาะเนี่ย มาตดนทางก็ลงตลอดที่สาวสาวสาวลงมา รูดอกันต่อไปแฮ่เราดูกันต่อไปนะครับต่านผสมตอนนี้ผมก็ตั้งโทรศัพท์ไว้เดอร์นี่ไครส่งมาถาสพอนก่อนสพอนไปย้ายบัตรเชิญพี่หน้่งเลย รถมันเตี้ยพี่น้องเยไปขี่อยู่บ้านเท่าไหร่ดอกมันเตี้ยบ่อแม่ก็จะซื้อแบบนี้แหละมันเตี้ยบ่อแม่ก็เลยไปซื้อมามาเบียดใกล้แที่คันนี้จอดแล้วคันนี้ไปใช่ปะคันนี้ก็มาจอดพี่น้องจะมีหลายคันผ่านไปผ่านมาเนะาะใครไปก็ามาแวะ สวรรค์ภาษาพี่น้องก็วที่ตั้ง,งนนอยู่หันเนาะง่ายมาตั้งอยู่นี่สวรรค์ภาษาพี่น้องจะประชงมา ี่น้องตอนนี้ก็ซื้อแล้วเลยเนาะพี่น้องเนาะถ้าเปัญญางขามมาสวนภาษาเด้อพี่น้องเด้อมามา,าพิ่นลงไปซื้อขามมา่อไร่ยังงานหลดอยู่อีกถึงอีกเยอีกเยอะเนาะพี่น้องเนาะมามากลับมา Thầy tưng À, đứng đứng, đứng, đứng. đứng ừ. được, Bà, phía nông, tên đi kìa Đứng nàng xoan lắm Cái này nọ Cái kiếp nó phim nọ, chỉ gặp lại bà